ชื่อรุ่น X วัน L แต่ว่าจะไม่ค่อยถูกใจกระดาษเจ้านี่ เท่าไหร่นะคะ ก็คือ เอ่อมันมีปัญหาเล็กน้อยในการดึงกล่องออกบางที Lumintop นะเขาติดกาว ติดกาวไว้แน่นนะคะ Two fish นะคะ ก็คือคัน pull off ดึงออกไม่ได้นะคะ Lumintop ถ้าได้ยินก็เปลี่ยนให้เราสักนิดนึงเป็นกล่องเปิดปิดแบบแข็งนะ ก็น่าจะดูดีกว่านะคะสำหรับราคาไฟฉายที่มีราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะ ก็แล้วแต่คนจะชอบแต่ว่า อืมมันไม่ค่อยสมราคานะคะกับกล่องนี้ แกะออกมานะเราก็จะเจอเป็นคู่มือ ไฟฉาย Tactical Ring เอ่อ ตัวนี้จะเป็น O-ring สำรองนะคะแล้วก็ มีนะคะคำเตือนนะคะ ก็คือให้ insert battery from the head ด้านหัวนะคะ ก็คือใส่ขั้วบวกนะ ด้านหัวใส่ขั้วบวกนะ อ่ะ เราก็มาดูกัน ก็คือหน้าตาของเขาจะเป็นย่อส่วนลงมาจากเจ้ารุ่นพี่ X เก้า L นะคะ เอส ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด Pro ซึ่งมันจะหัวจะใหญ่ X เก้า L เลยแหละ ตัวนี้จะเป็นแต่ว่าเป็นขนาดที่เล็กลงมานะคะ พอดีไม่ได้หยิบมาเทียบให้นะคะ แล้วก็เลนส์นะคะเป็นชนิดแบบนี้นะคะ ก็คือมันจะออกแบบมาเพื่อให้รวมแสง หลอดข้างในนะคะ จะเป็นหลอด Osram ซึ่งมองไม่เห็นข้างใน อืม เปิดให้ดูแล้วกัน นะคะ นะคะ เป็นหลอด Osram นะคะ เป็นหลอด Osram นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า เอส ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ X วัน L เค ดับเบิลยู เอ่อ ซี ยู แอล เอ็น เอ็ม วัน point ที จี เป็น Osram นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เอามาใส่กับ หลายยี่ห้อนะคะ หลอด Osram นะคะ ตัวตัวหลอดเขาจะนิดเดียว จะมีขนาดเล็ก เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นแสงประมาณพุ่งนะคะ เป็นโฟกัส ออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ คลิปเหมือนเดิมทุกอย่างไม่แน่ใจว่าใส่ร่วมกันกับ ตระกูล เอส ดับเบิลยู รุ่นไหนได้อีกนะคะ เราเปิดออกมาทางหัวนะ เนี่ยเราก็จะเจอเป็นท่อแปลงที่อยู่ด้านในนะคะ ท่อแปลงนี้มีไว้ทำอะไรก็คือมีไว้แปลง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใส่เข้าไปในไฟฉายแล้วก็เอาด้านนี้ลงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านขั้วบวกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ ถ่านแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่สปริงทองเหลืองนะคะ มันก็เป็น driver ที่เป็น driver ที่ใช้งานได้ง่ายค่ะ มาลองใส่อันนี้คือขั้วบวก นี่ขั้วบวก อ่า นี่ขั้วลบ นะคะ เอาขั้วบวกขึ้นด้านหลอดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดร้อย ของ Sony นะคะ วี ที ซี หก เอ ใส่เข้าไปนะคะ เมื่อกี้เจอแสงกระพริบนิดนึงนะคะ ใส่ให้แน่นค่ะ ก็คือถ้ามันมีคลิปที่ติดตั้งลักษณะนี้นะคะ ทุกตัวก็พยายามอย่าแกะ ตัวนี้ออกทางด้านนี้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือตัวนี้ไม่มี Rabbit นะคะ No have Rabbit โลโก้นะคะ เพราะว่า ถามแล้วเขาบอกว่าเขามีปัญหากับทางด้านอเมริกาเหนือนะคะ ไปคล้ายคลึงกับเจ้าฐานยี่ห้อบางยี่ห้อที่เรารู้จักเป็นอย่างดีนะ เขาก็บอกเขาก็มา เขาเรียกอะไรอะมาตำหนิ Lumintop นิดหน่อยว่า เอ้ยทำไมมันไปทำคล้ายคลึงแต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะ มีหลายยี่ห้อออกมีหลายอย่างออกที่ทำออกมาคล้ายๆกัน แต่ว่ามันมันไม่สมมันไม่น่าจะมีปัญหาขนาดนั้นนะ ทีนี้ อ่ะใส่เข้าไปละ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือกดหนึ่งครั้ง ตัวนี้เป็น driver แบบง่ายนะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อ ไล่ step double click เข้าเทอร์โบเหมือนเดิม เฮ้ย hotspot โคตรเข้มเลย hotspot โคตรเข้มเลย เนี่ยค่ะ spill เอ่อ spill มัน แต่ว่าเมื่อกี้เรา มันเห็นตรงนี้ใช่ไหม ใส่ตรงนี้ไม่ค่อยดี กดค้างนะคะ เพื่อเพื่อที่จะปิดมันออกนะคะ ขออนุญาตแกะใส่ใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันใส่ไม่ตรง ใส่เลนไม่ตรงรูนะคะ เอาใหม่ มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นรอยรอยบากปกติเลยนะคะ ไม่ต้องว่ามัน เอ่อคือมันไม่ได้เสียหาย เพราะว่ามันเป็นรอยบากของเจ้าตัวเลนเนี่ย เป็นเรื่องปกติทุกอันเลย ตรงแล้วมั้ง โอเค ตรงแล้วนะคะ นี่ hotspot มัน กดหนึ่งครั้งเพื่อไล่แสงนะคะ อันนี้คือโหมด low medium high นะคะ แล้วก็ใช้งานก็ double click นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค กดค้างเพื่อปิดนะคะ แค่นี้เอง อ่า เราก็จะมีโหมด อ่าเขาเรียกเป็น hidden mode hidden mode ก็คือเป็นโหมด เปิด เอ่อ เปิด moonlight ได้นะคะ ก็วิธีการเปิด moonlight ก็คือระหว่างที่ไฟฉายปิดเนี่ย เราก็กดค้างขึ้นมา moonlight ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาไว้โฟกัสอะไรก็ได้นะคะ ในที่มืดเนี่ย ก็จะใช้งานได้ดีเหมือนกันนะ moonlight แล้วถ้าในระหว่าง moonlight เรากดไปหนึ่งครั้งนะคะ มันจะกลับไปที่แสงปกติแหละ นี่นะคะ อ่ะ ระหว่างที่มันปิดอยู่เรา double click นะคะ มันจะเข้า High นะคะ นะคะนี่แล้วก็ระหว่างที่ปิดอยู่กด double click เข้า High Mode แล้วก็กดหนึ่งครั้งเพื่อ เอ่อ ข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีกระพริบนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาที่ใช้งานแค่ Low Medium High Turbo แล้วก็ Moonlight แค่นั้นเองนะคะ เป็นสำหรับคนที่โคตรงงกับ Anduril นะคะ ก็มาลองดูตัวนี้นะคะสำหรับ ไฟฉายแสงพุ่งนะคะ ดูสเปคก่อน ยังไม่ได้พูดถึงสเปคเลยนะคะ เราข้ามไปรีอ่าไปลองทดลองแสง คู่มือมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะมีตารางให้เรากับภาษาจีนก็มีภาษาอังกฤษภาษาจีนก็มีตารางให้เรานะคะ เป็นอ่าเป็น Moonlight ก็คือ Eco Mode Eco Mode นั่นแหละ Eco Low Medium High Turbo นะคะ Turbo เนี่ยได้ได้ไกล สูงสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ ถือว่าไกลมากสำหรับไฟฉายขนาดนี้นะคะ Turbo อยู่ได้ที่ประมาณอ่าสิบห้า วินาทีนะ เกิน สิบ วิก็โอเคละ แล้วก็บวกเข้าไป หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ทำไมมันถึงมีบวกตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ ตรงนี้ก็คือได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนนะคะ ไฟฉายแสงพุ่งคุณไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะเป็นลูเมนสูงอะไร เขาวัด เขาวัดการกระจายแสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้ลูเมนสูงไปแสงไปไฟฉายกว้างนะคะ อ่าระยะทางเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอ่าหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ซี ดี นะคะ ก็คือมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมมันคือมันแสงพุ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่อธิบายไปนะคะ เราก็ใช้แบตเตอรี่ชนิดหัวเรียบนะคะ สองหนึ่งเจ็ดร้อย หรือว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ข้อควรรู้กันนะคะ ก็คือ อ่า เจ้าที่บอกว่ามัน มัน มันบวกไป หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อเรา double click เข้าเทอร์โบเนี่ย enter enter เข้าเทอร์โบเนี่ย มันอยู่ได้ประมาณ สิบห้า วิ แล้วก็ อ่า จะ drop ลงมานะคะ ค้างอยู่ที่ประมาณสูงกว่า high นิดนึง เอ่อ ข้อควรรู้ก็คืออุณหภูมิเนี่ยที่มันสูงเกิน สี่สิบห้า องศา มันจะปรับลดลงมา ไปยัง ต่ำกว่าแสงระดับต่ำกว่า สี่สิบ องศานะคะ จะปรับแสงลงแล้วก็ถ้าเกิดมัน สี่สิบ องศาขึ้นมา อ่ะ ต่ำกว่า สี่สิบ องศาลงมาเนี่ย มันจะกลับไปแสงล่าสุดที่เราได้เปิดก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่แน่ใจว่าสมมติเราเปิดที่ medium แล้วเรา double click นะ มันอาจจะ drop ลงไปที่ medium นะคะ ลองไปลองดูกันอีกครั้งหนึ่งเท่าที่เราก็เอ่อเท่าที่ก็คือควรควรจะรู้คือเทอร์โบมันอยู่ได้ประมาณสิบ สิบห้าวินั่นแหละนะคะ ทำไมถึงเขาออกแบบมาไม่ให้มันเทอร์โบมันอยู่นาน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ คุณจะจับได้ยังไงถ้ามันร้อนจัด แล้วก็มีผลเสียกับไฟฉายแน่นอน ถ้าเราเปิด ความร้อนทิ้งไว้นานๆนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นเรื่อง ที่อันนี้จะเป็น compact size ที่ คือถ้าคุณเปิดแสงร้อนจัดเกินไปนะคะ ก็ถือไม่ได้แน่นอนนะคะ อ่า ความร้อน อ่า แสงแรงสูงเทอร์โบก็จะเหมาะกับไฟฉายกระบอกใหญ่ๆนะ ที่มีราคาประมาณ สี่พัน ขึ้นไปนะ แต่มันทำได้นานกว่านี้มากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแสงกันเลย สวัสดีค่ะ มารีวิวนะคะ เอฟ ดับเบิลยู วัน แอล นะคะ หลอด Osram นะคะ อ่า Low Medium High แล้วก็ double click นะคะ เข้า สู่เทอร์โบนะคะ เห็นความเข้มของแสงไหมเอ่ย ขออนุญาตโฟกัส โอเค นะคะ อันนี้คือ Osram นะคะ โอเค เอ่อ ระยะทางได้ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ ตามที่ลงในสเปค นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงไหนดีล่ะ ที่จะประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ ก็น่าเข้ม เข้มพอสมควรนะคะ ลำแสง นะคะ นะคะ เป็น lightsaber ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นทาง ยาวประมาณหนึ่งกิโลนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแทรกเสริมลงไปที่ท้ายคลิปนะคะ ก็คือมาลองเทียบขนาดให้ดูนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่า อ่า ขนาดกับ เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด Pro อ่า ตัว เอ็ก เอ พี ห้าสิบจุดสอง กับ X เก้า แอล นะคะ X เก้า แอล พอดีอลูมิเนียมหมดก็เลยเอ่อขออนุญาตเราเป็นทองแดงมา compare ให้ดูนะ ก็คือตรงนี้นะ ขนาดนะคะ เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด Pro ค่ะ กับเจ้าตัว X วัน แอล เอฟ ดับเบิลยู เอส Pro ทั้งคู่มีขนาดเท่ากันนะคะ ท้ายมีขนาดเท่ากันนะคะ อ่ะ แต่ว่าความสูงนะคะ แน่นอน อ่า X วัน แอล เนี่ย มันจะสูงขึ้นมานิดหน่อย เนี่ย ถ้า เนี่ยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองดูสวิตช์ท้ายนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ถ้าเรา ถ้าเราถอดออกมาเราต้องใส่ให้แน่นนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวจะเปิดไม่ติดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิด อันนี้ใส่ ใส่แบตเตอรี่ไว้ มันต้องออกด้านหัวนะ โทษที อันนี้จะเป็นของ เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด Pro อ่ะ แล้วเรามาลองเทียบดู ฝาท้าย โฟกัสไม่ขึ้น เหมือนกันเดะเลยนะคะ เหมือนกันเดะ อันนี้ของที่เป็น อ่า เอฟ ดับเบิลยู เอส Pro นะ เดี๋ยวลองมาใส่ดู อืม ได้พอดี ได้พอดีเลยนะคะ มันใช้ได้นะคะ ใช้ด้วยกันได้นะคะ ฝาท้ายเนี่ยโอเคใส่คืนนะคะ นะคะ จบตัวนี้ อ่ะ แล้วมาลอง compare กับเจ้า X เก้า แอล นะคะ ตัว เอ่อ X เอส วี ที เก้าสิบ นะคะ ที่นิยมนั่นเอง สังเกตว่า X เก้า แอล สูงกว่าอีกนะคะ แล้วก็ ขนาดโคม X เก้า L จะดูใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแน่นอนตรงโคมทั้งสองรุ่นเนี้ยมันมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ฝาท้าย X เก้า L ใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ มันไม่เท่ากันนะคะ ขออนุญาต compare X เก้า L larger than X หนึ่ง L นะคะ X เก้า L ใหญ่กว่านิดหน่อย เท่ากับว่า X หนึ่ง L เนี่ยเป็นน้องที่โผล่มาอยู่ตรงกลางระหว่าง เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบ Pro และ X เก้า L นี่นะคะ แต่ก็มันก็สวยไปคนละแบบนะ ตัวนี้มันหัวมันเขาเรียกว่ามันเสริมสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้สองหนึ่งเจ็ดร้อยอ่า ก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันมันก็ดูสูงขึ้นมาหน่อย ก็ดูสวยดีนะคะ ถ้าเทียบกับ เอฟ ดับเบิลยู X Pro ก็สวยทั้งคู่นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย โอเค จบแล้วนะคะ